และมาถึงตำแหน่ง carry นะครับ ตำแหน่งความหวังของเพื่อนร่วมทีมทุกตำแหน่ง แต่ในฐานะที่ผมเป็นแวนอันดับหนึ่งประเทศไทย ผมจะเล่นแวนแล้วกันนะครับ แวนตอนนี้คือโกงมาก ไม่นับโจ๊กเกอร์ไวโอที่เหลือตบหมดครับ ที่เหลือคือชนะทุกตัว เดี๋ยวผมจะทำให้ดูวิธีการกดเลนนะครับของแวน แปะ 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 อืมอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยน้องเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นโอ้ยใจเย็นดิครับน้อง ไอที่บอกชนะคือหนึ่งหนึ่งนะครับ แบบนี้ไม่ชนะนะครับแบบนี้แพ้นะครับผม ยิงครับผม แตกครับ เลี้ยง passive เอาไว้นะครับผม เวลาเล่นปึ๊บ ชับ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  แตกครับผม ซอย แล้วก็ stun ยิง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  เออจึ๊บ หลบ โอเคครับน้อง สู้ได้หมด ตัวเราได้เปรียบ เลือกตัวมาฉลาด เราก็จะได้เปรียบครับ จริงๆผมชอบเล่นตำแหน่งนี้นะ เวลา solo rank ครับ แต่ในฐานะที่ผมเป็นแวนอันดับหนึ่งประเทศไทย ผมจะเล่นแวนแล้วกันนะครับ set item ผมอยู่ไหนเนี่ย อืม ใช้ set item ตัวเองด้วยครับผม เอ่อ ตกอยู่อันดับสามแล้วนะครับ แวนตอนนี้คือโกงมาก ไม่นับโจ๊กเกอร์ไวโอที่เหลือตบหมดครับ ที่เหลือคือชนะทุกตัวนะ ลองลงมาก็จะเป็นไวโอโจ๊กเกอร์ก็อีกตัวเอลสูนะครับ แต่ต้องแม่นหน่อย ก็จะมีประมาณนี้สี่ตัวตอนนี้นะ แล้วผมฮายาเตะไม่ค่อยน่าเล่นนะ patch นี้ ไม่ค่อยชนะ carry ด้วยกัน ไม่เลยดีกว่า ไม่มีตัวที่ฮายาเตะชนะเลยนะ แล้วยิ่ง solo rank เนี่ยคนแม่งชอบเลือกฮายาเตะกันนะ หยิบแวนเลยครับผม ตบแบบนิ่มกรึบนิ่มกรึบนะ อัพ skill หนึ่งนำนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูวิธีการกดเลนนะครับของแวน จริงๆก็มีไม่กี่ตัวที่ทำแบบนี้ได้นะ อัพหนึ่งมาก่อน ดู map ด้วย ช้างอยู่ตรงนั้น ยิงหนึ่งสองสามนะครับผม Curse of Death ติดครับ แล้วก็ยืน ชึบ ยิงแปะ แปะ แปะ เคลียร์ creep อุ้ยอุ้ยช้าง ช้าง ก็มาสิครับผม ก็มาสิครับผม แปะ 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 อืมอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยน้องเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นโอ้ยใจเย็นดิครับน้องมาชนะฮายา แต่ไม่ได้ชนะตีนเยอะขนาดนี้นะฮะ อุ้ย ซิลก็มาเห็นไหมเมื่อกี้แวบๆอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มีซิลด้วยนะครับ ไอที่บอกชนะคือหนึ่งหนึ่งนะครับ แบบนี้ไม่ชนะนะครับแบบนี้แพ้นะครับผม เฮ้ยโอ้โห ไม่เห็น map ได้ไงวะ โอ้ เกินไปแล้ว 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 สแปมให้ดี สตัน โอ้โอ้ย มากันเยอะจังเลยครับผม ผมมาทำอะไรให้เนี่ย ออกโบเคนชิ้นแรก ชอบจังเลยอ่ะ ไม่ค่อยเหงาดีอยู่เลนนี้นะ มาเยอะเกินไปแล้วครับ อ่ะ ดูไว้นะครับ เวลาใครเดินไปไหนก็ต้องดูไว้นะครับ ฮายาเดินไปตรงนั้นปุ๊บ อ่ะช้างไม่อยู่แล้ว เจิบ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 โอเคตอดไปครับผม ตอดได้นิดหน่อยตีป้อมต่อครับ เจิบ โอเคโหโลมกูเป็นอดูอินด้วย ขวัญใจเลยขวัญใจเลยตัวบัฟมา อันนี้เหมือนอยู่กันแบบปาร์ตี้นะครับนี่ ปาร์ตี้นะจ๊ะปาร์ตี้นะจ๊ะ เฮ้ย เอ็นซอยครับผม เนี่ยแค่เรากด ulti แล้วก็ยิงสองสามทีมันก็จะตายละ เลือดมันน้อยไฮยาเตะเลือดมันน้อย เอ้ยพี่ชายพี่มาบ่อยจังละพี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรวะน่าวันนี้ไม่ไปที่อื่นบ้างหรอครับเนี่ยเพื่อนเรามาแล้วครับผม โอเคแล้วไงอ่ะโอ้โห คุณเห็นไหมว่า offlane น่ะเดินมาเติมแต่ว่าไม่ได้เคลียร์ creep ก่อนเห็นปะและนี่คือผลกระทบที่ตามมาครับ คือป้อมล่างเราแตกฟรีนะแล้วข้างบนก็ไม่ได้อะไรด้วย เห็นไหมอาดูอินบ่นแล้ว เดินไม่ทำ wave เลยอะครับผม แตกฟรีเลยป้อมเกือบสองอันเลยอันนี้ ไม่ต้องกลัวไฮยาเตะไม่ใช่ตัว late ครับ ต่อให้ late มันก็ไม่ได้เก่งกว่าเรา มันไม่ใช่พวกแบบ ตัว late จ๋าๆ อันนี้อันนี้ถือว่าไหวอยู่ ไฮยาเตะ late game ก็ไม่เท่าไหร่เอ้ย อะไรละน้องเดี๋ยวก็โดนแล้วครับผมตอนนี้ไม่มีคนเลี้ยงมาแล้วนะมันน่าจะดันได้อยู่โอ้โหมาอีกแล้ว พี่ช้างมาอีกแล้วครับผมเลี้ยง passive เอาไว้เห็นปะ คือมันไม่มีทางยิงสู้เราได้เลยครับ คุณเห็นเลือดฮายาเมื่อกี้ปะเลือดแม่งไหลแบบ เราแค่กดตีธรรมดาก็พอแล้วอะ โนหนึ่ง carry โนหนึ่ง carry สบายสบายไม่ต้องกดดัน ถ้าตานี้ carry มันเป็นไวโออาจจะอาจจะยากหน่อยเพราะมันฟรีมาก แต่อันนี้เป็นฮายา เป็น carry ที่ผมชอบเจอที่สุดเลยมันสู้ง่ายดี มันเก่งกับ fighter ครับมันไม่ได้เก่งกับ carry แล้ว มันเป็น carry ที่แทบจะแพ้ carry ทุกตัว โอเคเฮ้ยอะไรเอาอีกเหรอ stun หนึ่งที mana หมดจ้าโอ้โอ้ mana หมดจ้า โอเคจ้า ตายสามมูลาดเหลือตรงกลางหนึ่งตัว เดี๋ยวเราออกขวานนะครับเพื่อเอาตัวรอดนิดนึงไอ้ขวานเนี่ยไม่ได้ทำให้เราแรงขึ้นแต่ทำให้เราอยู่ได้ครับไม่ได้ตายง่ายจนเกินไปแนะนำให้ออกความแรงอาจจะไม่เท่าโอมิอาร์มแต่ชีวิตเราจะดีขึ้น ตอนนี้จะตายเพราะบอนนี่ล็อกขานี่แหละ อย่างเดียวเลย ไม่ตายเพราะอย่างอื่นหรอก ปึ๊บ อย่าทำฉันนะ อึ๊บ โอ้ เวลาเราจะเข้า fight แล้วก็เปิดด้วย ulti ไปเลย ยิงโดนหรือไม่โดนก็ค่าเท่ากันนะไม่ต่างกันเท่าไหร่ มันเบา ไม่ได้แรงมาก ข้างล่างไม่ทำ wave ปล่อยแตกครับ คนเดียวโดนแน่นอน คนเดียวโดนแน่นอน โอเค ได้เกียวกะมาแล้วหนึ่งอัน เอ็นไก่ทอดครับน้อง เอ็นไก่ทอดครับน้อง
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
แล้วชิ้นถัดไปก็มาออกคีครับ ใช้รูนคีที่หกครับ หรือจะผสมเอาเวกด้วยก็ได้ แล้วแต่ชอบ ป่าไม่ตีแล้วก็ตีเองแล้วกัน เฮ้ย โอเค จัดไปวัยรุ่น ชึบ เขาน่าจะไม่ให้เรา โอเคนะจ๊ะ แล้วก็ไป เราต้องระวังมูลาด แวนเนี่ยแพ้ตัวไกลๆครับ แพ้ตัวอย่างมูลาด ยู เอ อย่างเงี้ย มันจะสู้ยากนิดนึง มันต้องระวังนิดหน่อย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ แต่เวฟเข้าอยู่ จิ้มไปหนึ่งที อืม จิ้ม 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 กด ulti ครับผม เปิด ulti เปิด passive แล้วซอยครับผม ซอย ซอย อุ้ยอุ้ยอุ้ย จึ๊บ จึ๊บ โอเค สองที แล้วเราก็เก็บ passive ใหม่ ulti ไม่มีก็ต้องยิงธรรมดาไปก่อนนะฮะ ปั๊บ flicker ตาม เฮ้ย เอ็นไก่ทอดน้อง โอเค สวยครับผม creep กลางเข้ามาแล้วนะครับ ดันไป เลือดแค่นี้เราสู้ไฮยาเตะได้นะ สู้สบาย สู้สบาย ถ้าแม่งไม่มีล้างอะนะ อุ้ย ตายง่ายจัง ที่สุดท้ายก็ออกก่อเกิด แล้วเวลาเล่น carry เนี่ย ถ้าป่าเขาไม่ได้เป็นตัวที่แบบ เป็น carry ด้วยกัน เจ็ดแปดนาทีนี้ buff แดงนี่เราเอาได้นะ เราจะมีประโยชน์กว่า อืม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  flicker อู้ โอ้ยฟิก นี่แหละ เหตุผลที่ออกเฮียวกะมา ต้องย้ำอีกทีว่าเฮียวกะมันไม่ได้แรงนะครับ แต่ว่ามันปลอดภัย กันกายภาพนิดหน่อย เพิ่มเลือด โอเค นี่เราลงไปสู้กับซิลไม่ได้แล้วเนี่ย ชึบ อืม อืม ดูดิ เห็นปะโดนโคตรแรง เปิด ulti ครับ ยิง ยิงครับผม ยิงครับผม แตกครับ เลี้ยง passive เอาไว้นะครับผม เวลาเล่น อึ๊บ ชับ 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 แตกครับผม แปะ แปะ โคตรเจ็บ โคตรเจ็บ แวนแผ่นนี้ยังเจ็บ มันโกงกว่าตอนแวนเวทอีกน้อง พี่บอกเลย เวลาจะยิงป้อมก็กด passive ทิ้งไปแล้วก็ซอยครับผม ซอย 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 แล้วก็ stun ยิง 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 เออจึ๊บ หลบ โอเคครับน้อง ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ulti ของแวนเนี่ย มีประโยชน์แค่ให้ passive มันติดนะครับ ไม่ต้องสนใจอะไร ยิงแม่งทิ้งไปเลยครับ จังหวะตีป้อมโอ้โหแต่เลือด ไม่ไหววะ เลือดเราน้อยเกินไป ไม่ปลอดภัย โอเค นี่น่าจะตีได้ โอเค ไปต้องระวังหน่อย แต่บอกเลยว่าถ้าไม่โดนล็อกขานี่ สามหนึ่งก็น่าจะเอาลงอยู่ตอนนี้ฮึบลองปะล่ะไฮยาเตะ อยากลองไหมน้อง อืมอืมอืม คุณเห็น damage ผมไหม เพราะฉะนั้นสำหรับผมนี่ไฮยาเตะไม่ใช่ตัวเลือกแรก กด ulti เปิดครับ แล้วซอย ซอยเลยครับผม ซอยครับผม ซอยไป ดักเงา ดักเงา แปะ รู้เรื่อง ไม่ต้องพูดเยอะ เจ็บคอนะ เรียบร้อย เลือกฮีโร่ให้ดี หาคนเก่งสุดทีมเรา หาคนอ่อนสุดทีมเรา แล้วก็หาคนแบกทีมเขานะครับ ตานี้ไม่มีเลยของเขาอะสู้ได้หมด ตัวเราได้เปรียบ เลือกตัวมาฉลาดเราก็จะได้เปรียบครับ เพราะฉะนั้นการ solo rank ขึ้นคอนเนี่ยมันง่ายมากนะครับ ถ้าเรารู้วิธีเลือกฮีโร่ที่ดี บางคนเล่นโซโล่แล้วแม่งหยิบ carry อย่างลาวิวมาอย่างเงี้ย ไม่ได้บอกว่าลาวิวไม่เก่ง ไม่ได้บอกว่าฮีโร่ตัวอื่นไม่เก่งนะ แต่มันแค่ไม่เหมาะกับ solo rank นะครับ เหมือนเราเดินทางคนเดียวอะ่ะ มึงต้องเลือกอุปกรณ์อยู่ตัวคนเดียวได้ อย่างแวนเนี่ยผมโคตรแนะนำเลย เพราะว่าตัวมันแทบจะแพ้อยู่ สองตัวโจ๊กเกอร์ไวโอที่เหลือตบหมดครับ ยิ่งไฮยาเตะนี่แบบไฮยาเตะนี่คือขนมเลยนะ ถ้าคุณเห็นคนแม่งหยิบไฮยาเตะมาก่อน มึงหยิบ valhein มาสู้เลยน้อง ไม่ต้องคิดได้เลยนะฮะ เติมเกม PowerPay เติมเกมถูกกว่าเติมเอง ปลอดภัยและน่าเชื่อถือ เพราะเปิดดำเนินการมากกว่า เจ็ด ปี รับเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ร้านเปิดบริการให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ทุกวันไม่มีวันหยุด ใครสนใจ ทักไปที่ Inbox Page PowerPay หรือ แอดไลน์ PowerPay มีแอดด้วยนะ เทคนิคเล่น carry ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อยากจะฝากทุกคนไว้ด้วยว่าถ้าสมมติเราอยากจะขึ้นคอนด้วยตำแหน่ง carry นะครับ อยากให้ลองเปิดใจกับแวนแล้วก็ลองเล่นดู ต้องบอกว่า patch นี้มันโกงจริงๆนะครับ จะสู้ไม่ได้หนักๆเลยก็มีแค่โจ๊กเกอร์แล้วก็อาจจะเป็นไวโอเลตนะครับที่ระยะมันไกลกว่า นอกเหนือจากนี้คือแวนตบหมดนะครับ รีบเล่นก่อนโดน nerf พี่มั่นใจว่าอีกไม่นานโดน nerf แน่นอน เพราะไม่มีตัวอะไรสู้มันได้เลยตอนนี้ มันเวอร์มากน้อง แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ